รู้ให้ไวดูก่อนใคร กด Subscribe ข่าวช่อง 8
ชีวิตของนายยงยุทธแก้วสวนจิกเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หลังวันที่ 16 กันยายน 2558 เมื่อเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 จำนวน 5 ใบ รับเงินก้อนโต 30 ล้านบาท นับตั้งแต่นั้นมาชื่อของเขาก็มีคำนำหน้าว่าเสี่ยปรากฏขึ้น ว่ากันว่าโชคชะตาไม่ให้โอกาสคนมากนัก เมื่อเสี่ยปานกลายเป็นมหาเศรษฐี แต่ชีวิตคู่กลับต้องพลัดพราก เขากับภรรยามีปัญหากันถึงขั้นหย่าร้าง จากนั้นภรรยาก็ไปแต่งงานมีสามีใหม่ บ้านพักราคากว่า 2 ล้านบาทบนเนื้อที่ 4 ไร่ ที่เสี่ยปานตั้งใจไว้ว่า หากสร้างเสร็จก็จะรับลูกชายและภรรยามาอยู่ด้วย วันนี้จึงดูเงียบเหงาเพราะขาดคู่ชีวิตไป ซ้ำร้ายเสี่ยปานยังได้รู้ว่า ตัวเขาป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะสุดท้ายและโรคหัวใจ มีชีวิตอยู่ได้ไม่ถึงปี ถือเป็นเรื่องช็อกที่สุดในชีวิตเรื่องต่อมา เมื่อรู้ว่าจะใช้ชีวิตได้ไม่ถึงปี เสี่ยปานเลยประกาศขายบ้านพร้อมที่ดินราคา 6 ล้านบาท เพื่อนำเงินมอบให้เป็นมรดกลูก แล้ววางแผนสร้างโฮมสเตย์ให้ลูกชายวัย 7 ขวบ เมื่อตายไปลูกชายจะได้ไม่ลำบาก ส่วนเงินรางวัล 30 ล้านที่พลิกชีวิต 6 ปีที่ผ่านมา เสี่ยปานใช้ไปแล้ว 19 ล้าน แบ่งใช้เป็น 3 ส่วน คือให้ตัวเองซื้อที่ดินเก็บไว้และรักษาโรคร้าย ส่วนที่ 2 เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของลูก และส่วนสุดท้ายให้ญาติไปตั้งตัว ปัจจุบันเสี่ยปานยังมีเงินเหลือติดบัญชีอีก 11 ล้านบาท ไม่ได้หมดตัวตามที่โลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์ สาเหตุที่ปกปิดไว้ก็เพราะกลัวจะถูกสังคมไซเบอร์ซ้ำเติม เพราะเคยถูกโจมตีว่าทอดทิ้งภรรยาหลังจากร่ำรวย ซึ่งไม่เป็นความจริง
คือ พูดตรงๆว่าตอนนี้ที่ผมยอมเปิดออกมาก็คือว่ามันเป็นระยะสุดท้ายแล้วก็กระจายไม่มีทางรักษาแล้วครับ รอแต่เวลาที่จะไปอย่างเดียว ไม่รู้ว่าจะไปวันไหน นี่คือสาเหตุที่ผมต้อง เปลี่ยนสินทรัพย์ทุกอย่างเป็นเงินสด เพื่อเก็บไปให้ลูก แล้วก็แบ่งให้พี่น้องเป็นทุนไว้ เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าผมเป็นเหมือนกับเขาพูดเขาว่าไหม ว่าผมทิ้งเขา ว่าผมมีเงินแล้วเลย
เสี่ยปานยืนยันว่าการเป็นมะเร็งไม่ใช่ทุกขลาภจากรางวัลใหญ่ แต่เป็นเพราะที่ผ่านมาใช้ชีวิตผิด ก่อนถูกรางวัลที่ 1 เป็นพนักงานขนส่งสินค้า ต้องทำรอบให้ได้เงิน แต่ละวันดื่มกาแฟ 3 แก้ว กาแฟกระป๋อง 2 กระป๋อง เครื่องดื่มชูกำลังอีก 2 ขวด พอตกเย็นก็ดื่มเหล้ากับเพื่อน ใช้ชีวิตแบบนี้เป็น 10 ปี ถึงตอนนี้แก้ไขอะไรไม่ทันแล้ว
ผมคิดเสมอว่าเป็นความโชคดีที่สุดในชีวิตครับ เพราะว่าผมไม่มีอะไรเลยนะ บ้านก็ไม่มีอยู่ แฟนก็ทะเลาะกันจะเลิกกันในตอนนั้น ผมถูกมานี่ ดีมาก ไม่งั้นผมนี่ตายไปนานแล้วด้วยโรคประจำตัวที่มีอยู่ แล้วก็ อาจจะเป็นขอทานอยู่แล้วแถว สนามหลวงนั่นแหละมั้งผมอนาถาเพราะว่าไม่มีที่พึ่ง มันก็มีหวย30 ล้านมาช่วย ให้ผมได้กลับมา รวมพี่รวมน้องทุกคน กลับมาอยู่ด้วยกัน
ด้านพี่สาวเสี่ยปานบอกว่าสงสารน้องที่เป็นโรคร้ายที่ผ่านมาน้องชายทำเพื่อญาติพี่น้องและครอบครัวภรรยาเก่าตลอดไม่เคยทิ้งลูกชายล่าสุดก็มาทำร้านก๋วยเตี๋ยวให้หวังให้พี่สาวตั้งตัวส่วนน้องชายก็มาเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านตื่นตี 4เลิก 5 โมงเย็น
เป็นคนลงทุนให้ ก็มีแต่เขาตื่นเช้ามาตั้งแต่ตี 4 ตี 5เก็บร้านกวาดร้านจ้ะ เตรียมของช่วยพี่ทุกวันจ้ะก็ต้องดู ก็เหลือน้องชายคนเดียวนะ ก็ดูกันไปก่อนดูจนวินาทีสุดท้ายนั่นแหละ คงไม่ทิ้งแกหรอก
หลังเรื่องราวเสี่ยปานมีชีวิตได้อีกไม่นานอีกหนึ่งผู้โชคดีอย่างเจ๊อ๋อนางวรรณลีปัญญาใสที่ถูกรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2561 รับเงิน 90 ล้าน ก็มาเยี่ยมให้กำลังใจที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นครั้งแรกที่ชายหญิงผู้โชคดีแห่งเมืองอุดรธานีได้มาพบกันเจ๊อ๋อให้กำลังใจเสี่ยปานต่อสู้กับมะเร็งด้วยเหตุผลว่าเพราะเทวดาให้เรามาเกิดแล้วเราไม่ได้มาเกิดเป็นคนง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมาก
อย่าคิดว่ามันเข้ามาทำลาย ให้คิดซะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ ให้คิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องสู้กับมัน เพราะว่าเทวดาเพิ่นให้หมอเกิดมาแล้วเด้ มันไม่ได้เกิดมาเป็นคนง่ายๆเด้อ
ตัวเสี่ยปานเองก็ดีใจที่เจ๊อ๋อ 90 ล้านมาเยี่ยมก่อนเอ่ยชมว่าตัวจริงดูดีไม่ถือตัว พร้อมบอกกำลังใจที่ทำให้สู้ต่อคืออยากอยู่กับลูกให้นานที่สุดและจะทำเพื่อลูกส่วนทรัพย์สินเงินทองที่เคยได้ตอนนี้ปลงแล้วยกที่ดินบางส่วนให้ญาติพี่น้อง และเตรียมเงินมรดกให้ลูกเรียบร้อยแล้วสิกิตรีเกิดมงคลศูนย์ข่าวภาคอีสานรายงาน
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม